สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สุผู้สุคนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาออนทัวร์นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบ้านนาออนทัวร์สิพามาเลาะโรงงาน เลาะเที่ยวสถานที่หม่องท่านบ่าวบ้านนาเฮ็ดงานนะพี่น้อง แล้วก็เลาะซอย มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็เลยถ่ายรูปไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะพี่น้อง ซอยที่เจ้าของเคยเฮ็ดงานอยู่ เคยว่าเคยทำงาน ก็เลยสิถ่ายไว้ เอาไว้เบิ่งยามคิดฮอด ถ้าว่าบ่าวบ้านนาเมืออยู่บ้านเนาะ ก็เลยถ่ายไว้เบิ่งไว้ชมเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันยาวๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยครับ ครับ โรงงานบ่าวบ้านนาอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นบ้านพักของพนักงานเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสร้างให้พนักงานอยู่เนาะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็สิบ่แพงคือพวกบ้านเช่าทั่วไป เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็สิบ่ถ่ายไกล ถ่ายประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงงาน โรงงานอยู่กับที่ นี่ก็เป็นหอพักพนักงาน <laughs> จักรยานบ่าวบ้านนาใส่ไปถ่ายคลิปเมื่อตะกี้เนาะพี่น้อง ใส่ถ่ายคลิป แต่ว่าถ้าเป็นมอไซค์มันสิมีเสียงดัง ก็เลยบ่ค่อยใส่มอไซค์เนาะพี่น้อง มันสิมีเสียงรบกวน สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวบ้านนาจะพามาเที่ยวซอยบ่าวบ้านนาอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็เลยมาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะ เผื่อวันใดได้กลับบ้านคิดถึงบ้าน คิดถึงที่ทำงานกับบ่าวบ้านนาก็สิมาถ่ายมุมนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงงานของบ่าวบ้านนาออนทัวร์นะครับ ครับ เป็นโรงงาน อันนี้ก็เป็นโรงงานโซฟา อันนี้ก็ขึ้นของครับ ขึ้นของเอาไว้ส่งต่างจังหวัด แสงแดดมันก็สิแฮงแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิปั่นไปเรื่อยๆ เพื่อนถ้าได้เบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์ ส่งของส่งต่างจังหวัดเนาะ ภาพของโรงงานโลโก้บ่าวบ้านนาอาจจะบ่ถ่ายให้เห็นนะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เห็นตั้งแต่แบบ อันนี้ก็จะเป็นอีกแยกหนึ่งเนาะพี่น้อง แยกทางไป ทางหน้าก็จะเป็นป่าบัว มามุมนี้ก็จะเป็นอีกโรงงานนะพี่น้อง มันเป็นเหมือนนิคม คล้ายๆ นิคม แต่มันเป็นโครงการที่เขาสร้างไว้ ขายที่เพื่อว่ามาให้ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะพี่น้อง เพื่อนท่านใดเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวบ้านนา โอ้ เป็นวิวที่สวยเลยพี่น้อง ປ່າບົວเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นขุดดินในนี่ เพื่อเอาไปถมที่โรงงานนะ แต่ที่นี่ก็เป็นที่น้ำบ่มีบกครับพี่น้อง เพื่อน้ำมันลึกเนาะพี่น้องเนาะ ป่าบัว บ่าวบ้านนาทำงาน ดอกบัวก็บ่าวบ้านนาเคยมาเก็บกินเนาะแต่ก่อน มื้อนี้บ่าวบ้านนาพามาเลาะซอย ซอยหม่องบ่าวบ้านนาเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าบ่ได้ไปทางใด ช่วงนี้มันช่วงไข้มันระบาดแหน่ ก็บ่ค่อยได้เดินทางสักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆ FC มาเบิ่ง แล้วบ่าวบ้านนาก็มาถ่ายคลิปไว้ เอาไปดูยามคิดฮอดเนาะ เผื่อว่าได้กลับไปอยู่บ้าน ก็จะคิดฮอดซอยที่เคยเฮ็ดงานอยู่ ก็เลยสิว่ามาถ่ายคลิปไว้เนาะพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อนๆ ท่านใดเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาแล้ว อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ เนื่องจากว่าตอนนี้แดดมันแฮง แสงมันก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวชมคลิปกันยาวๆ ไปเลย เป็นเหมือนดอกแคบ้านเลยเนาะ สีชมพู ขออนุญาตเด็ดไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองชิมเบิ่งเนาะ เป็นสีชมพูพี่น้อง มาปลูกไว้ อาจจะกินได้อยู่ดอก ข้างหน้าก็สิมีร้านค้าอยู่ร้านเดียว ขายดีพี่น้อง บ่าวบ้านนาก็สิมาถึงประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาชม แล้วก็ซอยออกไปทางแยกนพวงศ์พี่น้อง ออกไปแยกนพวงศ์ ก็สิมีรถมา ส่วนทางนี้ก็ไปทางสุเหร่าแดง ทางเข้าคลองเจ็กพี่น้อง เพื่อนท่านใดที่มาก็ แดดแฮง แดดแฮง ออกไปข้างในดีกว่า ก็เพิ่นเฮ็ดฮั้วโรงงาน เป็นโรงงานที่ใหญ่ บ่ฮู้ว่าเป็นโรงงานหยังพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปสิลองถามเบิ่งแม่ค้าเพิ่น ตอนนี้ก็เมื่อยแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวไปแวะซื้อน้ำไปกินก่อน เพื่อนๆ ถ้าได้เบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์ ของโรงงานเนาะ มื้อนี้บ่าวบ้านนาถ่ายไว้เนาะ เพื่อว่ายามคิดฮอดซอย เลยอยากเบิ่งซอยก็มาเบิ่งในยูทูบได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าครั้งหนึ่งตอนเฮากลับไปอยู่บ้านเนาะ ถ้าคิดฮอดซอยก็เบิ่งตามนี้ได้เลย ກິນນົມໂຊໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ບັນຍາກາດຮ້ານຄ້າໃນຊອຍທີ່ບ່າວບ້ານນາຢູ່ ກໍຊິມີຢູ່ຮ້ານດຽວນະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເລີກງານມາກໍມາຊື້ນ້ຳ ຊື້ນ້ຳແຂງ ຊື້ຫຍັງກິນແຖວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ດຽວບ່າວບ້ານນາພາຊົມກັນຍາວໆໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິມີລົດວິ່ງມາພໍດີ. ຄລິບທີ່ບ່າວບ້ານນາຖ່າຍຄລິບຕອນນີ້ກໍຄືວ່າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ອາດຈະເປັນຄລິບຫຼາຍຄົນກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍປຶ້ມ ແຕ່ບ່າວບ້ານນາຈະຖ່າຍໄວ້ກໍເພື່ອວ່າຖ່າຍຊອຍທີ່ເຄີຍເຮັດງານໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັນໃດທີ່ວ່າເຮົາກັບບ້ານໄປຢູ່ບ້ານເຮົາ ເຮົາຄິດເຖິງຊອຍທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່ ເຮົາກໍມາເບິ່ງໃນຢູທູບໄດ້. ບໍ່ວ່າເພື່ອນທ່ານໃດກໍເໝືອນກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄປທຳງານຢູ່ເມືອງນອກ ກໍໃຫ້ຖ່າຍຮູບໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາໄວ້ເບິ່ງຍາມເຮົາກັບບ້ານ ຫຼືວ່າຄິດເຖິງຊອຍທີ່ເຄີຍຢູ່ເນາະ. ຢູ່ປະທຸມທານີ ຕຳບົນນາໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ໂຮງງານບ່າວບ້ານນາກໍຊິບໍ່ຖ່າຍໃຫ້ເຫັນປ້າຍໂລໂກ້ຂອງເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນເປັນສິດທິສ່ວນບຸກຄົນ. ຖ້າເປັນໂຮງງານກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເຫັນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເປັນປ້າຍໂລໂກ້ຂອງໂຮງງານເນຍ ບ່າວບ້ານນາຊິບໍ່ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍຍາວປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທົນເບິ່ງເອົາ ເນື່ອງຈາກວ່າບ່າວບ້ານນາຊິຖ່າຍໄວ້ ຖ່າຍໄວ້ດູຍາມເຮົາກັບບ້ານ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ບາງທີຄິດເຖິງຊອຍທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່. ເພື່ອນໆທ່ານໃດບໍ່ມີງານທຳກໍມາສະໝັກໄດ້ເນາະ ແຖວນີ້ ແຖວຕຳບົນນາໄມ້ ເພາະວ່າມັນເປັນໂຮງງານຫຼາຍເນາະ ນອກເມືອງ. ມັນກໍຊິມີທີ່ພັກອາໄສຂອງພະນັກງານໃຫ້ຢູ່ໃນໂຮງງານ ແຕ່ລະໂຮງງານກໍຊິມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິມີຫໍພັກຂອງພະນັກງານ ແລ້ວຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນກໍຊິມີຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ອັນນີ້ກໍຊອຍເຂົ້າໄປອີກຊອຍໜຶ່ງ ເຂົ້າໄປ. ໂອເຄຄັບ ຊົມຄລິບຍາວໆກັນໄປເລີຍ. ປັ່ນຈັກກະຍານນະພີ່ນ້ອງ ປັ່ນຈັກກະຍານ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ບ່າວບ້ານນາ.